ทำไม Isuzu ถึงได้ยึดเกาะถนนดีกว่าคนอื่น ถึงได้หนึบกว่าคนอื่น ขนาดหนาเลยใหญ่มากตรงนี้ซับแรงเต็มเหนียว ไม่ว่ารถคุณจะเป็นออฟโรดหรือไม่ออฟโรดครับ ตอบโจทย์ทุกอย่างเลย ซึ่งถ้าถามว่าเอาไปทำเองเนี่ยราคาสูงมากครับ MU-X รุ่นใหม่มาเลยครับ เป็นโช้คแก๊สคือเอาน้ำใส่แก้วในรถนะครับ แล้วลองวิ่งกันลงหลุมเลย จะเห็นภาพเลยครับถังน้ำมันขนาดใหญ่ แปดสิบ ลิตรครับ ใหญ่มาก ที่เด็ดวันนี้ครับ ผมจะพามาส่องช่วงล่าง Isuzu MU-X รุ่นใหม่ครับ ที่เขาว่าเด็ดที่เขาว่าดีมันดียังไงไปดูกัน สวัสดีครับพบกับรายการ UNT บอกต่อผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับหลายคนนะครับเห็นไปแล้วนะครับตั้งแต่เปิดตัวรุ่นใหม่มาเนี่ยนะครับภายนอกภายในหรือว่าระบบปฏิบัติการต่างๆในรถของเราเนี่ยเห็นว่าเทคโนโลยีไปขนาดไหนวันนี้ครับผมจะพาส่องช่วงล่างกันนะครับดูที่ว่าที่เขาว่าหนึบ ว่าดีว่าแน่นเนี่ยโอ้โหช่วงล่างของ Isuzu รุ่นใหม่เนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าแต่ละส่วนนะครับแล้วก็ที่เด็ดตรงนี้ก็อยู่ที่พวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะครับว่าเฮ้ยมันทำงานยังไงมาครับเดี๋ยวผมจะพามาดูพามาส่อง ช่วงล่างของ Isuzu MU-X รุ่นใหม่กันนะครับทำไม Isuzu ถึงได้ยึดเกาะถนนดีกว่าคนอื่นถึงได้หนึบกว่าคนอื่นมันมีปัจจัยหลากหลายเรื่องมากแต่เรื่องหลักๆของเรา Isuzu ครับก็คือเรื่องของฐานล้อของรถ Isuzu ของเราเนี่ยมันยาวที่สุดในบรรดาท้องตลาดแบบนี้อ่ะคำว่าฐานล้อครับก็คืออย่างนี้ครับล้อหน้ากับล้อหลัง เอาจุดแรกก่อนนะล้อหน้าไปล้อหลังเนี่ยของใครยาวกว่ากันนี่อันดับแรก Isuzu ยาวคนอื่นวิธีวัดคือวัดจากเส้นผ่านศูนย์กลางล้อหน้าก็คือเอากึ่งกลางล้อหน้านี่นะไปเทียบกับเส้นผ่านศูนย์กลางล้อหลังเลยวัดกันแล้วก็เอาเส้นจุดตรงกลางของล้อเนี่ยไปวัดระหว่างล้อหน้าล้อหลังข้อดีครับเวลามาเข้าโค้งเร็วๆนะไม่ต้องแตะเบรกเลยเข้าโค้งเร็วๆเนี่ยมันยึดเกาะถนนได้ดีกว่าครับเปรียบเสมือนคนคนขายาวครับ คนขายาวหรือว่าอะไรที่มันกว้างๆอ่ะแล้วเราเข้าโค้งเนี่ยมันยึดเกาะทั้งสี่ สี่ล้อเนี่ยได้ดีกว่าแต่ถ้าล้อเล็กๆหรือว่าขาเล็กๆช่วงระยะก้าวมันน้อยลงเนี่ยนะครับเวลาเราเลี้ยวเร็วๆเนี่ยมันทำให้รถเนี่ยเบี่ยงออกไปในฝั่งที่เราหนีศูนย์หรือว่าหนี การเข้าโค้งนั่นเองนะครับเชิงลึกไปเนาะเอาง่ายๆอีกทีนึงอะ ล้อหน้าล้อหลังของเรายาวกว่ายี่ห้ออื่นๆนี่จุดที่หนึ่งครับถึงให้สามารถเข้าโค้งได้แต่ข้อเสียของรถที่มีช่วงฐานล้อยาวเนี่ยข้อเสียเขาก็คือวงเลี้ยวจะกว้างสังเกตนะครับว่าถ้าเป็น Isuzu MU-X รุ่นแรกๆเลยนะครับหรือว่าเป็นตั้งแต่รุ่น มิว เซเว่น น่ะ รุ่นพวกนั้นนะครับฐานล้อกว้างจริงแต่ว่าข้อเสียคือวงเลี้ยวกว้างแต่ในรุ่นใหม่ครับเขาแก้ตรงนี้หมดเลยก็คือแก้ในช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยให้มันมีวงเลี้ยวแคบที่สุดในบรรดารถ segment นี้อยู่ที่วงเลี้ยวอยู่ ห้าจุดหก เมตรแค่นั้นเองโอ้โหอันนี้แบบเหนือชั้นนะครับต้องไปดูว่าเราเลี้ยวกัน แบบสุดมือเนี่ยนิดเดียวเองนะครับอ่ะอันนี้เป็นจุดเด่นถัดมา ทีนี้ในคู่มือครับถ้าเราหยิบมาปุ๊บเนี่ยเราจะเจออันหนึ่งผมขอไปที่สเปคนะสเปคเขาบอกว่าช่วงล่างครับเรามาดูช่วงล่างช่วงล่างเขาบอกเลยว่าอันนี้เป็นแบบดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเดี๋ยวชี้ดูดิสเบรกด้วยช่วงล่างครับเอาด้านหน้านะด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงพร้อมโช้คอัพแก๊สโอ้โหอันนี้เนี่ยหลายๆคนฟังแล้วสงสัยมากมาครับอ่ะมาดูอย่างนี้มาดูจาก ตัวของในคู่มือนะเอาทีละประโยคนะมันจะยาวมากหลายๆท่านอ่านแล้วสงสัยอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงเหล็กกันโคลงนี่อ่ะมาทีละอันถอดทีละทีละประโยค อันดับแรกเริ่มจากอิสระปีกนกล้อหน้าขวาล้อหน้าซ้ายเวลาเขานี่เป็นล้อนะอย่างนี้นะครับล้ออิสระก็คืออิสระจากกันซ้ายและขวาล้อขวาตกหลุมล้อซ้ายไม่รู้สึกครับล้อซ้ายตกหลุมล้อขวาไม่รู้สึกวิ่งไปตกหลุมตกหลุมตกหลุมไม่รู้สึกครับฝั่งนี้ก็ต่างคนต่างอยู่รับผิดชอบกันคนละฝั่งนี่จึงเรียกว่าอิสระปีกนกคืออย่างนี้ครับถ้าเข้ามาซูมใกล้ๆครับนี่ หน้าตาเนี่ยครับเขาจะเป็นเหมือนปีกมันเป็นตัวลักษณะเป็นตัว วี อย่างนี้นะครับนี่มันเป็นตัว วี อย่างนี้เนี่ยมันกลางอย่างนี้ ผมผมตอนนี้ผมอยู่ฝั่งนี้นะผมเป็นล้อฝั่งนี้ปีกนกข้างล่างนี่แล้วก็มีปีกนกข้างบนหน้าตาแบบเดียวกันครับมันจะมีสองฝั่งมันอยู่ข้างบนแล้วข้างล่างอ่าเวลามันทำงานครับตรงนี้ผมเป็นล้อตัวผมเป็นล้อเวลามันทำงานนะครับมันอย่างนี้อ่านี่ปีกนกนี่เห็นไหมครับเวลาที่ตกหลุมมันจะเป็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บโยกๆอย่างนี้ฝั่งนี้ก็เป็นอย่างนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันก็โยกเขาเลยเรียกมันว่ามันเป็นปีกนก อิสระ ปีกนกสองชั้นก็คือชั้นบนและชั้นล่างมันมีสองตัวองค์ประกอบครับอ่ามันให้การยึดเกาะที่ดีมันแข็งแรงจึงเป็นอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงคอยสปริงก็คือตัวสปริงโช้คแกนโช้คครับที่อยู่ตรงกลางระหว่างตรงปีกนกตรงกลางครับเราจะมองเห็นเลยอันนี้เขาเรียกว่าอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมเหล็กกันโคลงนี่ครับเหล็กกันโคลงอยู่นี่นี่ชิ้นใหญ่ๆนี่เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูด้วยนะเดี๋ยวเราเราถอดดูชุดพวงมาลัยไฟฟ้าเราจะเห็นนะครับอันนี้ก็คือชุดเหล็กกันโคลงเห็นไหมครับว่าองค์ประกอบของเฉพาะล้อหน้าเนี่ยโหอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมเหล็กกันโคลงและยังเป็นโช้คอัพแบบแก๊สด้วยทำไมหลายๆคนว่าสงสัยว่าเอ๊ะทำไมโช้คแก๊สไม่ดีกว่าโช้คน้ำมันยังไงอันดับแรกก่อนนะครับเขาเรียกว่าการซับแรงของโช้คแก๊สเนี่ยจะดีกว่าโช้คน้ำมันเนี่ยเท่าตัวเลยถ้าน้ำมันครับเวลามันซับแรงปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ไปเรื่อยๆ พอกระแทกใหม่ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโช้คก็จะเป็นอย่างนี้โช้คน้ำมันโช้คแก๊สครับเวลาก็ซับปุ๊บแล้วยืดช้าๆปุ๊บแล้วยืดช้าๆปุ๊บแล้วยืดช้าๆข้อดีคือคนที่นั่งเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลยถ้าเทียบกันเขาเรียกว่าโอ้โหเทียบระบบช่วงล่างคือเอาน้ำใส่แก้วในรถนะครับแล้วลองวิ่งกันลงหลุมเลยจะเห็นภาพเลยครับเนี่ยนี่คือข้อดีของโช้คแก๊สซึ่งถ้าถามว่าเอาไปทำเองเนี่ยราคาสูงมากครับต้นทุนในการเปลี่ยนโช้คแก๊ส MU-X รุ่นใหม่มาเลยครับเป็นโช้คแก๊สถัดมาทำไมถึงต้องเป็นปีกนกล่ะก็เพราะว่ารถในตระกูลนี้นะครับมันมีน้ำหนักตัวที่มันใหญ่มาก body ที่มันใหญ่มากรถเขาจริงๆหนักเป็นตันอยู่แล้วมีเครื่องยนต์อยู่ข้างหน้าอีกนะครับระบบปีกนกเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเรียกว่าเป็นมาตรฐานในการที่ใช้ระบบรองรับแบบนี้ นะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของของรถปิคอัพหรือว่าในรถ พี พี วี ตระกูลนี้ส่วนกันโคลงชื่อบอกอยู่แล้วครับว่าเหล็กกันโคลงใส่มาเพื่ออะไรครับจริงๆไม่ใส่ได้นะในรถรุ่นก่อนๆไปย้อนดูเนี่ยก็ไม่มีนะครับเหล็กกันโคลงเนี่ยลูกค้าต้องไปซื้อใส่เอง เชือกคือเหล็กกันโคลงคือที่เวลาที่คุณเข้าโค้งเร็วๆเนี่ยรถมันจะเบี่ยงกันระหว่างซ้ายกับขวาครับเวลาที่เราเข้าโค้งเร็วๆเนี่ยนะครับมันจะหนีศูนย์ก็เรียกความความความหมายคือมันจะหนีศูนย์ออกจากกันต่อให้รถเราวิ่งศูนย์ตรงนะเวลาเราเข้าโค้งเร็วๆเนี่ยนะครับมันก็จะหนีศูนย์พอเราใส่เหล็กกันโคลงตัวนี้ครับมันจะ stop ไอ้ตรงที่มันทำให้เราพวงมาลัยมันสะบัดหนีมันจึงมีความสำคัญมากในรถที่เป็น body ใหญ่ๆขนาดนี้นะครับอันนี้เราใส่มาให้เลยเรามีมาเลยพอเราเปิดถาดรองด้านล่างหรือตัวกันกระแทกแบบเหล็กนะครับอย่างหนาเลยนะของเราใส่อย่างหนาอย่างดีเลยนะครับถอดออกมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราเจอเด่นเด่นชัดเลยเนี่ยอันดับแรกก็จะเป็นปีกนกนี่เลยเนี่ยเนี่ยปีกนกตัวล่างที่เมื่อกี้ที่ผมอธิบายตอนต้นเนาะอันนี้ครับใหญ่มากมีขนาดใหญ่มากเลยเนี่ยนะครับนี่คือปีกนกล่างปีกนกบนครับก็อยู่ข้างบนนู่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 นปีกนกบนนู่นอยู่ข้างบนนู่นนะครับโช้คอัพแก๊สครับโช้คอัพแก๊สก็เป็นตัวโช้คอัพแก๊สนี่เลยตัวนี้เลยเห็นชัดเลยนะครับตัวนี้พร้อมคอยสปริงครับก็จะมีสปริงอยู่บนรัดอยู่บนโช้คอัพแก๊สเราอีกทีหนึ่งแล้วก็เหล็กกันโคลงครับที่เมื่อกี้บอกว่ามองไม่เห็นเลยนี่ครับอยู่นี่ใหญ่ๆนี่เลยนะตัวนี้เขาจะต่อโยงมานี่นี่นี่ไปถึงฝั่งนี้เลยครับ เขาจะแยกซ้ายกับขวาต่อเชื่อมกันระหว่างซ้ายกับขวาที่บอกครับเวลาที่เราเข้าโค้งเร็วๆหรือแรงๆเนี่ยนะครับเหล็กกันโคลงตรงนี้มีผลเป็นอย่างมากครับในการขับขี่อ้าวอื่นๆบ้างนี่พวกเหล็กองศาพวกนี้นะหน้าหลังเนี่ยที่เวลาเขาไว้ตั้งศูนย์ล้อนี่อยู่นี่ครับเขาจะมีว่าในรถรุ่นนี้เนี่ยองศาเท่าไหร่จากโรงงานเขาจะมีสเปคในการปรับตั้งค่าเขาปรับตั้งค่าที่ตัวลูกเบี้ยวนี่แหละนะครับตรงนี้ก่อนจะไปที่จุดอื่น ในช่วงล่างหน้าที่ในรถรุ่นใหม่ All New mu-X รุ่นใหม่ของเรามีคือพวงมาลัยไฟฟ้าเองนะฮะหลายๆคนสงสัยเมื่อกี้ผมขับรถเข้ามาในลิฟต์เนี่ยมันจะส่งผลมากในขณะที่เราเริ่มออกตัวเบาๆอ่าในรถรุ่นนี้จริงๆมันหนักมากนะครับเวลาเราเลี้ยวเวลาออกตัวเบาๆเนี่ยแต่ตัวนี้ครับมันทดแรงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ไหนครับอยู่นี่ก้อนนี้เลยทั้งก้อนเลยนี่นะครับมอเตอร์ไฟฟ้าก็คือ เนี่ยครับจะเป็น rack เป็น rack rack ก็คือตัว rack rack and pinion ก็คือ rack ตัวต่อบังคับเลี้ยวของรถอะซ้ายขวาเวลาคนขับหมุนพวงมาลัยครับมันจะมีแกนต่อตรงนี้นี่นะครับมันจะมีทดแรงทีนี้พอเวลาเราเลี้ยวปุ๊บตัวอุปกรณ์มอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้จะเป็นตัวผ่อนแรงของเราทั้งหมดเลยนี่อยู่ในชุดนี้ถามต้องดูแลอะไรไหมไม่ต้องเลยครับไม่ต้องดูแลอะไรทั้งสิ้นเพราะว่ามันมีตัวแผ่นถาดปิดอยู่ใต้ท้องรถอยู่แล้วชัดเจนเลยมันมีแค่สายไฟอยู่ สองสาม เส้นเองนะครับโดนน้ำได้ไหมโดนได้ครับเพราะเป็นปลั๊กกันน้ำนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยไม่ต้องไม่ท่านั้นดูแลอะไรทั้งสิ้นเลยใช้งานปกตินะครับดูตามระยะมีอะไรผิดปกติไฟโชว์หน้าจอเองครับไปครับมาดูส่วนถัดมาข้างหลังกันดีกว่าไหนๆส่องสองให้หมดครับข้างหน้าสองแล้วมาส่องข้างหลังครับข้างหลังเนี่ยจริงๆในสเปคคู่มือรุ่นนี้จะเรียกว่าเป็นแบบระบบ ห้า link suspension พร้อมเหล็กกันโคลงหลังนะครับเมื่อกี้เหล็กกันโคลงหน้าผมพาไปดูแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูข้างหลังด้วย ห้า link suspension พร้อมเหล็กกันโคลงหลังและโช้คอัพแก๊สและคอยสปริงด้วยต้องใช้คำนี้นะครับจริงๆแล้วในคู่มือไม่ได้เขียนคอยสปริงนะแต่ว่าเรามีคอยสปริงให้นะอ่ะเป็นว่าอธิบายภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับเริ่มจาก ห้า ลิงก์ก่อนคืออะไรหลายๆคนสงสัยหน้า ห้า ลิงก์ก็คือการรับน้ำหนักของแต่ละ แต่ละฝั่งซ้ายและขวารวมกันนะครับอ่ะผมใช้เป็นเป็นเป็นชุดเหล็กแล้วกันนะครับชุดเหล็กลิงก์ที่หนึ่งคือเส้นนี้เส้นใหญ่ๆเลยเห็นชัดเลยนี่เส้นที่หนึ่งหรือว่าลิงก์ที่หนึ่งเส้นที่สองคือด้านบนครับนะแปลว่าเขายึดทั้งบริเวณจุดด้านหลังด้านล่างแล้วจุดที่หนึ่งยังรับด้านบนด้วยนี่เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองฝั่งนี้ครับเส้นที่สาม แล้วข้างบนครับเส้นที่สี่ โดยรถทั่วไปจะมีแค่สี่เส้นแค่นี้เลยเป็นแค่สี่ลิงก์แต่ของเราแบบรถยุโรปเลยเราเพิ่มลิงก์ที่ห้าคือเส้นนี้ อีกหนึ่งเส้นเข้าไป นั่นแหละครับเขาจึงมีประโยชน์ในขณะที่คุณเข้าโค้งเร็วๆทำให้รถไม่ย้วยทำให้รถยึดเกาะถนนได้ดีมากขึ้นสมรรถนะดียิ่งขึ้นเนี่ยครับห้าลิงก์มันมาอย่างนี้มีคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมลิงก์ที่ห้าถึงเอียงอย่างนี้อ่ามาดูนะครับถ้าเราไปวางลักษณะของเหล็กตรงแบบนี้นะครับเวลาที่เราตกหลุมหรือว่าเราต้องการเข้าโค้งแรงๆเนี่ยหรือเวลาเราออกตัวนะในขณะที่ออกตัวเนี่ยนะครับรถจะมีการน้ำหนักการโยนหรือว่าการเหวี่ยงไปด้านใดด้านหนึ่งถ้าเราวางตรงเนี่ยครับประสิทธิภาพของการวางเหล็กแบบนั้นเนี่ยมันช่วยได้น้อยมากเพราะว่ารถเรามีตัวอีกอันครับข้างบนเรามีเหล็กกันโคลงนี่มีหนึ่งเส้นนี่มีเหล็กกันโคลงข้างบนไปแล้วนี่เห็นไหมครับมันยึดมาอีกฝั่งหนึ่งมานี่เลยนะครับเรามีกันโคลงหน้าและกันโคลงหลังซึ่งถ้าเราวางแนวตรงแบบนี้แนวระนาบ หน้าที่นั้นเป็นของเหล็กกันโคลงไปเรียบร้อยแล้วครับเหล็กกันโคลงตามมาแล้วเพราะนั้นตัวนี้จึงวางลักษณะเอียงก็คือค้ำจากจุดศูนย์ถ่วงของข้างบนเฉียงมาถึงค้ำจุดศูนย์ถ่วงด้านล่างนะอันนี้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเลย แอบกระซิบเลยนะบางยี่ห้อแอบไปใส่เพิ่มข้างนอกเลยตัวเนี้ยนะครับเพื่อให้มีแบบเรามายึดเกาะถนนได้ดีครับถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของโช้คอัพแก๊สนี่เห็นชัดเลยครับนี่เราจะเห็นเลยสองฝั่งห้อยมาอย่างนี้เลยนะครับเป็นโช้คอัพแก๊สเหมือนกันครับข้างหน้าก็แก๊สข้างหลังก็ต้องแก๊สแน่นอนแล้วเพิ่มเติมเข้ามาก็จะมีคอยสปริงขนาดหนาเลยใหญ่มากตรงนี้เรียกได้ว่าซับแรงเต็มเหนียวไม่ว่ารถคุณจะเป็นออฟโรดหรือไม่ออฟโรดครับตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะครับเรียกได้ว่าต่อให้รถคุณเป็น โฟร์ wheel นะครับถ้าคุณซื้อรุ่นเป็น โฟร์ wheel ไปก็จะเป็นช่วงล่างแบบนี้เหมือนกันอ่าคุณไม่ใช่ โฟร์ wheel คุณก็เป็นช่วงล่างแบบนี้เหมือนกันตอบโจทย์ในการใช้งานของพวกเราแน่นอนครับอ๋ออีกอันนึงถังน้ำมันขนาดใหญ่ แปดสิบ ลิตรครับแอบกระซิบใหญ่มากอันสุดท้ายครับระบบความปลอดภัยอีกอันนึงที่จะต้องพูดถึงเลยก็คือเป็นแบบดิสเบรกสี่ล้อเรียกได้ว่า MU-X ทุกรุ่นของเราเนี่ยเป็นดิสเบรกสี่ล้อหมดเลยนะไม่ใช่ว่าต้องตัวท็อปนะนี่ครับอุปกรณ์พวกนี้ ชุดดิสเบรกเป็นแบบคู่นะของเราเป็นแบบคู่นี่ซ้ายขวาพร้อมกับชุด เอ บี เอส สั่งการครับนี่นะครับสัญญาณเซ็นเซอร์ เอ บี เอส อยู่นี่นะครับนั่นแปลว่ารถ Isuzu ทุกรุ่นตั้งแต่ปิคอัพมาตรฐานมาเลยนะครับจะมี เอ บี เอส มาให้กับรถลูกค้าทุกคันแล้วจากนี้ไปนะครับแล้วก็ดิสเบรกนู่นเลยสี่ล้อใน MU-X เหนือชั้นครับเป็นไงบ้างครับหลังจากพาไปส่องตัวช่วงล่างของ Isuzu MU-X ของเรานะครับก็บอกแล้วว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรที่จะต้องเขาเรียกว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นได้ดูเนาะ พอเรามาส่องกันจริงๆเนี่ยจะเห็นภาพเลยว่าโอ้โหมัน มันมันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับแต่ว่าเรื่องความปลอดภัยมากกว่าแล้วก็ความแข็งแรงทนทานของ Isuzu มากกว่าที่ เหนือกว่าคู่แข่งอื่นๆที่ผมอยากให้ทุกท่านได้เห็นนะครับตรงนี้เอาละ นี้ผมก็ขออนุญาตประกอบกับแผ่นเหล็กที่หนามากนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นแผ่นเหล็กที่แบบโอ้ ป้องกันได้จริงๆก็เป็นว่าอยากจะให้เราไปส่องตรงไหนทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันมาบอกเรามานะครับเดี๋ยวเราจะไปสอดส่องทุกซอกทุกมุมของ Isuzu เอาแบบทุกรุ่นกันเลยดีกว่าอยากให้เราดูตรงไหนจะพาไปรื้อดูกันจะจัดจะเลยครับ ฝากคลิปดีๆด้วยนะครับมีอะไรสงสัย คอมเมนต์กันมาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ Isuzu อึ้งไต่ครับความวางใจที่ต้องบอกต่อแล้วพบกันครับสวัสดีครับ ขันน็อตต่อ